ไปไป ไปอธิบายกัน
ไปหลังรถพ่อไหมไปหลังรถ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวรถเดี๋ยวเดี๋ยวมันออกเดี๋ยว
คุณผู้ชมคะวันนี้น้องกำไลพามาที่
ผูกแล้วอะไรครับ
ตำบลบางนางอำเภอพานทอง
เออต้องผูกก็ไอ้เล็กนะ
จังหวัดชลบุรีค่ะ วันนี้พามาชมนี่ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ เกียน
เออ
อ่าเดี๋ยวจะได้คุยกับ
สมัยก่อนเรียกเกียนเดี๋ยวนี้เขาเรียกเกวียน
สมัยก่อนเรียกเกียน
เดี๋ยวนี้เขาเรียกเกวียน
เดี๋ยวนี้เขาเรียกกุกุกุเกวียนนะคะอ่ะเดี๋ยวคุยกับเจ้าของบ้านค่ะ เจ้าของบ้านแล้วก็แขกรับเชิญค่ะมีแขกรับเชิญด้วย
มาเดี๋ยว เดี๋ยว
คุณพ่อเสน่ห์สอนคุณสวัสดีค่ะ
เออ
อ่าสวัสดีแขกรับเชิญด้วยค่ะดีเจหนุ่มยอด
เฮ้ยแหวแล้วตัดผมสั้นเนี่ย
รักมิวสิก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 ค่ะ คุณพ่อคะนี่เป็นเป็นเกวียนที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
อ่าอธิบายอธิบาย เออใช่ใช่
กี่ปีแล้วคะเนี่ยโดยประมาณ
โอ้ร้อยกว่าปีแล้ว
ร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีแล้ว
โอ้เป็นเป็นเกวียนที่ใช้ทำอะไรคะเกวียนเนี่ยใช้ทำอะไร
เข็นอ้อย เข็นไม้
ถ้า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 
แถวนี้มีอ้อยเหรอคะ
เอาสมัยก่อน
สมัยก่อน
ทางนี้ทางนี้ไม่มีอ้อยเขาเข็นข้าว
อ่า
เข็นข้าว
อ่า
อ่าแล้วก็เข็นเข็นซุง
ค่ะ
ไอ้ซุง
ไม้ซุงเหรอคะ
อ่าไม้สูง
เป็นเป็นทรงเป็นต้นๆแล้วผูกไว้ใต้ท้องนะ
อ๋อ อ๋อเอาเอาผูกตรงไหนคะซุงเนี่ย
ผูกของท้ายแล้วใช้นั่นนั่นเอา
อ๋อ
แต่ทางนู้นทางนู้นจะเป็นเป็น
ใช้สลิง
เออเออ
ทางนู้นจะเป็น กิบกินลาเขาเรียกเป็นหัวจระเข้นะ
อ่าหัวตะเข้
อ๋อนี่
อันนั้นใช่พวงมาลัยไหมครับพวงมาลัยเกวียนหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูส่วนประกอบของเกวียนกันนะคะ
ทางทางนู้น
ว่ามีอะไรบ้าง
ทางนู้น
อ่าอัน
เนาะ
มันท้ายทางนี้ทางนี้มันทางทาง
อันนี้อันนี้เขาเรียกปลาแหลก
ไหน
เนี่ยปลาแหลก
ปลาแหลก
อ่า
หรือแปลก
ปลาแหลก
ปลาแหลกปลาแหลก
ปลาแหลกแต่จริงเอ้ยปลาแหลกนะคะเรียกว่าปลาแหลก
ปลา เออปลาแหลก อ่า
ตรงนี้
ปลาแหลก
อ่าปลาแหลก
อ่า
ไอ้นี่ก็
อันนี้
ล้อมันเขา เขาล้อเขาเรียกฟางมะขามเขาเรียกนะ
อะไรนะคะ อะไร
ล้อล้อเกวียน
ล้อเกวียนเขาเรียกว่าอะไรมะขามนะ
กงกำกงเกวียน
กงกำกงเกวียน
เรียกฟางมะขามเขาเรียก
อ่า
ฝักมะขาม
อันนี้อัน อันนี้เป็นอันนี้เป็นกรรมมัน
อันนี้เขาเรียกกำ
กรรม
กงกำ
เออกงกรรมกับเกวียน
เอออันนี้อันนี้อันนี้กำเปียน
กำเกวียน
เขาบอกกงกำกงเกวียน
กงเกวียน
อ่าอันนี้
มันก็มีที่มา
เออใช่
กำอันนี้กำ
อันนี้กรรม
อันนี้กำ
กำของเกวียนนะ
เอ่ออันนี้ดุม
ดุม
ดุม
อ่า อันนี้ดุม
ดุม
ดุมมันดุม
นู่นนะคะดุมนะคะ
ดุม
อ่า
เออ
อ่าไอไอเล็กๆอ่าไอเล็กๆนี่เขาเรียกลูกกง
มันมันเป็นส่วนยึดล้อเนาะ ลูกกง
เอ
การเราหล่นลงมาใช่ไหม
อ ใช่จะจะกระโดดลงมาก็ได้ไม่เป็นไร
การของหล่น <laughs> เนี่ยเขามีที่ขัดแบบนี้ด้วยดูดิ
อ่า
เป็นไม้ทั้งหมดเลยนะคะเป็นไม้
มัดทั้งหมดเลย
เออ
ทั้งหมดเลย
มัดทั้งหมดเลย
อันนู้นเขาเรียกลำพอง
ไหนคะ
อันเนี้ยยาวๆใหญ่เนี่ยอ่าลำพอง
เนี่ยเหรอคะ ลำพอง
อ่า
เรียกแม่แม่กระพอง
ฮะ
แม่กระพอง
เรียก เรียกแม่กระพอง
เออแม่กระ
อ่า
แม่กระพอง
พอง
ลำพอง
ลำพองแม่แม่
เออ
แม่กระพอง
กระพองแม่กระพอง
ส่วนประกอบ
เออ
อ่า
เขาไม่ใช้ตะปูเลยเป็นที่ตอกหมดเลย
เออไหนไหนใช้ใช้อะไรในการยึดนะคะคุณพ่อ
ไม่ใช้ตะปูเลยใช้แต่
ก็นี่ไง
ไหนคะ
ริม
เนี่ยเนี่ย
อ๋อเนี่ยเนี่ยพี่มาดูนี่ค่ะ
เขาเรียกริมริม
ปลาแหลก
ใช้ไม่ใช้ตะปูเลยครับ
ปลาแหลกตัวที่ยึดปลาแหลกนี่คือเป็นเป็นส่วนของไม้ทั้งหมดเนาะ
อันนี้เป็นคานมัน
คาน
ไม่ใช้ตะปูเลย
โอ้ไม่มีส่วนไหนที่เป็น เป็นโลหะเลยเพราะว่าในอดีตมันไม่มีอะเนาะ
ไม่มีเลยครับ
อันนี้เขาเรียกปลาแหลกนะอันนู้นน่ะอันนั้นน่ะอันนี้
อันนี้ประหลาด
ปลาแหลก
อ๋อปลาแหลกอันนี้ก็ปลาแหลกนี่
เอออันนี้หัวควาย
นี่ก็ปลาแหลก
อันนี้หัวควายหัวควายกงนึกชื่อกำไรเนี่ยตัวเนี้ย
<laughs> แล้วใครเอาหัวควาย
แล้ว
ไอ้กงของของ
โอ๊ยพูดถึงหัวควายนึกขึ้นมาได้ถึงเรื่อง
เอา ควายกงนึกก็ชื่อกำไรไอ้ตัวนั้นน่ะ
อันนั้น
อ๋ออ๋อเหรอใช่ไหม
อันนั้นน่ะไอ้ตรงไอ้ตรงที่เนี่ยเขาเขาเรียกตะตะเข้มันหัวตะเข้
<laughs> เขาเรียกว่าตันกำไร
นี่ใช่ไหมคะ
อ่าตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เขา
เนี่ยเนี่ยใช่ไหม
ตรงตรงเนี้ยที่เขา
อ้าวล็อก
เขาจะใส่แอกตรงเนี้ย
กำไร
อ๋อ
อันนั้นอันนี้แล้วมาดูลูกกระโปงเกวียน
ปลายปลายอยู่ตรงนี้
ไหนคะ
นี่ลูกกระโปงนี่เขาเรียกลูกกระโปงเกวียน
ไหนคะไหนไหนไหน
แล้วก็
ไหน
ตรงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมัน ตรงเนี้ยมันจะเหมือนหัวตะเข้ไหมเนี่ยไหม
นี่ดูดูดู
อ๋อ
หัวตะเข้
มันจะมีความเนี่ยเหมือนเหมือนหัวจระเข้เนาะหัว
เออตะเข้
อืม
ตะเข้นั่นก็ปากตะเข้
อ่าใช่
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นควายสองตัวใช่ไหม หรือวัว
ใช่งัว
อ่าหัว
วัวสองตัว
ไม่ไม่งัวใช้ควายเลย
ตะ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 
ตรงนี้พาดบนแอกใช่ไหมคะ
เออแอกแอก
แอกก็คือที่มันระหว่างควายสองตัวถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
แอกที่เหมือนเขาแลกนาฝัน
อ๋อค่ะ แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวไหนไหนที่ว่าอันตะเกียอะไรนะ ขออีกรอบนึง
กระโปงเกวียน
หัวหัวนี้เจ๊อะไรหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวหันมาพูดทางนี้อะไรนะ
กระโปงเกวียน
เออ ต้องให้พี่ยอดพูด
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้กระโปงเกวียน
หัวเหมือนกันเจ๊อะไรหัวมันชนกันอยู่ปลายหัว
มามาส่องสิว่าเหมือนไหม
มันมันมันตรงนี้
นี่นี่อันนี้อันกลางอันกลาง
ไหนคะ ตรงกลางนั่นนู่นนู่นนู่น
มันอยู่ตรงกลาง
มันมันจะล็อกมันจะล็อกมันจะล็อกเพาไว้ไง
แล้วแล้ว อันนี้เรียกว่าอะไรครับเนี่ยอันนี้
ฮะ
ดูออกมานะครับ
มันจะล็อกเพาไว้ไง
อันนี้ที่ไอ้แหแหดักปลามาแขวนไว้
อ๋อ อันไหนคือเพลาคะ
อันเพาเพาอยู่นี่นี่นี่
เฉยครับ
อันนี้
จะออก
นี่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 
อันนี้คือเพลาที่มันดังแอดแอดใช่ไหม
ใช่ใช่เนี่ย
เออนี่เขาเอาไขทาแหละ
อ๋อ นี่นี่ที่เวลาขึ้นเกวียนแล้วมันดังออดแอดออดแอด
เออเอออันเนี้ย
เออ
ตรงนี้คือ
มันมัน
ออสแอดออสแอด
เพลา <laughs> คือว่าเกวียนมันถูกันไงเนื้อไม้มันถูกัน
อันนี้ทำในไม้นะเนี่ย
อ๋อเป็นไม้ทั้งหมดนะคะ
ไม้หมดอ่ะ ทั้งหมด
แล้วมันมีอย่างหนึ่งที่เราคุยกันว่าอะไรที่มันมันช่วยลดการเสียดสีคะ ที่ไม่ให้มันดังออดแอดเอดแอดเนี่ย
ก็ สมัยก่อนเขาก็ใช้นี่
ใช้จาระบีไหม
ก็ใช้ ไขไขสัตว์ไขไขงัวไขควาย
นี่คุณพ่อบอกว่า
เคี่ยว
สมัยก่อนนี่ใช้ไขมันวัวไขมันควายนะคะเคี่ยวแล้วก็มาหยอดคุณพ่อหยอดตรงนี้เหรอ
ไขผสม ไขผสม
เคี่ยวแล้วมันจะ
ทาใช้ทาเอา
ขาวมันจะแบบแข็งแบบจาระบีแหละ
อ๋อ
เออ
แบบนวดใส่ผมอะไรพวก
ทา
มีคุณสมบัติคล้ายกับจาระบี
นี้ อ่าลอง
ในอดีตมันไม่มีเนาะใช่ไหม
แล้วแล้วแล้วเคยเห็นถลุงเกวียนไหมถลุงเกวียน
อะอะไรคะ
ถลุงเกวียน
ถลุงเกียนมันเป็นไงคะ
อ่ามันอยู่ข้างในที่สวมเพลาเนี่ยเขาเรียกถลุงเกวียน
อันไหนเผาเลย <laughs> ลืมละ อันนี้เผา
นั่น เออถลุงเกวียนอยู่ข้างในเนี่ย
ถลุงเกียน เอาไว้ทำอะไรถลุงเนี่ย
อ้าวถลุงมันนี่ไง
เอาไว้ทำอะไรตรงไหน
ก็ใส่ใส่เพลามันไง
น้ำเยอะมัน
ถลุงเอาไว้ใส่เพลา
นี่เนี่ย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 นี่ตัวนี้นี่
อ๋อ ตัวข้อต่อตรงนี้ค่ะ พี่คะ นี่ค่ะ
นี่เขาเรียก
ดูเกวียนค่ะ ดูเกวียน
ถลุงถลุงเกวียน
นี่นี่นี่ตัวนี้คือตัวใส่เพลา นี่นี่ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าถลุง
ถลุง
ถลุงเกวียน
อ่าใช่
อุ้ยมีเขาควายด้วยอ่ะ
มันเป็นเหมือนลูกปืนแหละ
ที่ปล่อยน้ำทิ้งกัน
คุณพ่อควายตัวนี้นี่มีอดีตหรือเปล่าคะ
ตัวนี้นานแล้วนะไฟอ่ะ
นี่ควายควายตัวนี้ชื่อกำไรควายกงนึกเขา
อ๋อควายกงนึกนะชื่อกำไล ดีเจกำไลพาเบิ่งเขาควายกำไลนะคะ
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยก็มาถ่ายตัวนี้เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ย
ไหนมีมีส่วนไหนอีกคะ
ตัวเนี้ยตัวเนี้ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้กระบอกครับ
ที่ที่ เผาเนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยมันมันมารับเผาไว้สองอันเนี่ยเนี่ย
เออแล้วเรียกกระโปงเกวียน
รับเผาไว้สองอันอ๋อ
ไอ้ไม้ท่อนเนี่ย
อันนี้อัน
นี่กระกระปกเปีย
กระโปงเกวียน
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่อันอันนี้อันนี้อันนี้กระบอกใส่ไม้หวาย
เออก็บอกเลยว่า
เอาไว้ตีควาย
ไหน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 อันนี้สำคัญกลับมากลับมา
กระบอกใส่ไม้หวายไว้ตีควาย
อุ้ยอุ้ยอันนี้สำคัญมากนะคะ
อันนั้น ไม่ไม่ไม่
กระบอกใส่ไม้หวาย
อุ้ยยังขยับได้อะ
ไม่ไผ่ ไม่ไผ่ป่าเลยน่ะ
นี่คือกระบอกใส่ไม้หวายเอาไว้เอาไว้ไว้ไว้ตีควายเวลาควายไม่เดินใช่ไหม
เออ เที่ยง เอ อซ้ายขวา
จะไปทางซ้ายไปทางขวานี่ไงเอาหวายใส่ตรงนี้เนาะ
เออ
ไม่ไม่ไผ่ป่า
เล่มนี้ในราคาเล่มนี้ตอนนี้ตีอยู่ในราคาสี่แสนบาท
ฮะ
สี่แสนห้า
เกวียนเล่มเนี้ยนะ
เวลานี้สี่แสนห้า
เกวียนเขาเรียกว่าเป็นเล่ม
แล้ว
ครับเล่ม
อ่าเล่ม
สี่แสนห้าเวลานี้
แล้วแล้วถ้าถ้าถ้าความใหม่นะ
อ่ะฮะ
แพงกว่านักข่าวอีกเว้ย
ความใหม่ความใหม่ความดูนี้
สี่แสนห้า
ความเก่าความใหม่อ่ะตาม
แพงกว่านัก
เขาให้แล้วสามแสนจะไม่ขาย
ตาม
ตรงเนี้ย
เขาให้แล้วสามแสนจะไม่ขายจะขายสี่แสนห้า
อันเนี้ย มันมันเป็นหน้าแปดนะ
หน้าแปด
แต่แต่เนี้ยเนี่ยตรงนี้เป็นคานเนี่ยแต่ความความใหม่มันเนี่ยดูเนี่ยนิ้วนิ้วยังติดเลยอ่ะ
เอาจริงๆอะเวลานี้นะ แถวบ้านก็ซื้อกันนะ
แปลว่าอะไรคะนิ้วติดแปลว่าอะไร
แถวบ้านก็ซื้อกันแสน
ไม่ได้ใช้เลย
มันได้ใช้เลยไงใหม่เนี่ย
เพราะว่าอันนี้มันสมบูรณ์ใช่ไหม
ใหม่กริบ
สภาพของเขาไม่ได้ใช้งาน
ไม่ได้ใช้งาน
เพราะเพราะไม่งั้นมันจะสึกลงไปเรื่อย
สึกไปแล้วแบบนู้นสึกแล้วเนี่ย
อ๋อ
เออมันจะห่างไง
อ๋อยิ่งใช้มันก็สึกไป
ใช่ใช่
อ่ามันก็จะห่าง
เรื่อยๆล้อมันก็เล็กลงเล็กลงเล็กลงใช่ไหม
อ่าใช่
อันเนี้ยเนี่ยดูเนี่ยนิ้วยังเหยียบไม่ได้เลยใหม่
ราคาราคาเท่าไหร่ถามราคาเท่าไหร่
อ๋อ
เนี่ยใหม่
อืม
ราคาเท่าไหร่ตอนนี้ราคาเท่าไหร่
กิ๊บเลยเนี่ย
อ่าสรุปว่าตอนนี้ราคาเท่าไหร่คะ
สี่แสนห้า
โดยประมาณ
สี่แสนห้า
ตอนนี้ เราสี่สี่แสนสี่แสนฝ่าสี่แสนห้า
สี่แสนห้าสี่แสนห้า
หกแสน
สี่สี่แสนห้า
สี่แสนห้า
หกแสนหนูขายหกแสน อันนี้สี่แสนห้าไงหนูเอาแสนห้า
สี่แสนห้า
ใครใครใครถ้ามีคนสนใจนี่ ขายจริงเหรอคะ หนูถามก่อนขายจริงเหรอ
ตั้งราคาไว้ตั้งราคาไว้เฉย
อันนี้สี่แสนห้าไงแต่ถ้าแต่ถ้าผ่านของ
เออ
เดี๋ยวจะเอาออกประมูล
กำไรนี่
หกแสน
งานกาชาด
เออใช่หรือใครจะให้มากกว่านี้เอ
หกแสน
เดี๋ยวจะออกประมูลงานกาชาด
อ เออเปิดประมูลเดี๋ยวนี้เลยไหมคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะที่
คันนี้คัน
ที่เปิดโอกาสให้เราได้เห็น
อันนี้ใช้มานาน
เกวียนโบราณขนาดนี้
อ่ะไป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 
อันนี้ใช้มานานแล้วมันจะสึก
ไปไปดูคนนู้นไปดูคนนู้น
อ่ะไปดูไปดูคันโน้นนะคะ
แบบนี้ อ่าอันนี้ใช้มานานแล้วมันจะสึก
ก็ดูสภาพสิความสวยงาม
เออ
แต่แต่ก็บอก
อันนี้หนูถามหน่อยเถอะล้อเนี่ยเขาเรียกอันอันนั้นเท่าไหร่นะแปด
อันนี้ใช้มานานแล้วมันจะสึก
หน้าแปด
หน้าแปดอันนี้หน้าอะไรคะ
ตัวนี้มันเล็กนะ
อันนี้เหลือหน้าหกหน้าหก
อันนี้น่ารัก เฮ้ออันนี้น่ารัก
นี่เนี่ยนี่เนี่ย
เออใช่น่ารัก
เออใช่ไหม
เนี่ยอะไรมันหักขนาดนี้เนี่ย
เออ
อ๋อก็ดูนี่นะ
ใช่
แม่แล้วดิน
เนาะตอนแรกที่เอานิ้วจิ้มเข้าไปแล้วดูความห่างเดี๋ยว
เออ อันนี้อันนี้เก่าอันนู้นอันใหม่
อันอันนี้เขาเรียกทูบทูบเกวียนนะ
ฮะ
นี่เรียกทูบมัน
ทูบไหนคะทูบไหนคะ
อ่าทูบเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยตัวตัวนู้นหัวหัวไอ้เข้มันมีมวยตัวต่อนี่
ไม่เข้าใจค่ะไม่เข้าใจ
นี่นี่นี่ไอ้ตัวเนี้ยตรงนี้เขาเรียกหัวตะเข้ใช่ป่ะ
เดี๋ยวเท่
ใช่
แต่ตรงนี้เขาเรียกทูบ
ฮะ
โอ้เจอทูบ
ทูบเกวียน
ทูบ
อ่าตัวนี้เขามีเขามีตัวตัวนี้ตัวตัวต่อ
อุ้ยน้ำลายกระเด็น ค่ะ
อ่าเขาเรียกหัวตะเข้ที่นั้นที่กูงอนอยู่ใช่ป่ะ
เนี่ยเท่
หัวตะเข้
แต่ตรงนี้เขาเรียกทูบเกวียน
ทูบ
อ่า
เกวียน
เออ
ทูบเกียนเอาง่ายๆ
ถ้าเป็นรถถ้าเป็นรถก็ก็ก็เป็นเนี่ยคัสซีเนาะ
เออ คัสซี
คัสซีรถแต่
คัสซีรถ
เขาเรียกทูบ
เอามาปิดตรงนู้นนะปิดตรงนู้นนะ
อ่า
อืมค่ะ
อืม
โอ้วันนี้ขอบคุณคุณพ่อเสน่ห์มากเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมพาชมบ้านของเจ้าของเกียนราคาสี่แสนห้าหน่อยนะคะ แต่ถ้าผ่านน้องกำไรนี่หกแสนค่ะ นี่ค่ะ
ต่อตาเลยนะ
คฤหาสน์นะคะคฤหาสน์ นี่ค่ะคฤหาสน์ คฤหาสน์นี่ได้ข่าวว่า อายุ
พอๆกับเกียนร้อยกว่าปีแล้ว
มันต้องพอๆกับเกวียนร้อยกว่าปีนะคะร้อยกว่าปีแล้วก็ เป็นคฤหาสน์ที่ใหญ่มากเลย นะเสากี่ต้นคะถามหน่อย
ร้อยร้อยสามต้น ร้อยสามต้น
หนึ่งร้อยสามต้นค่ะ
เอาเอาเอานี่มาดิ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมแล้วก็
ปล่อยไว้กลัวมันหนีอะ
อยากจะให้ติดตามช่อง YouTube ดีเจกำไลพาเบิร์ดด้วยนะคะ
กลัวมันดิ้นมันหนี
วันนี้ขอบคุณคุณพี่เสน่ห์สองคุณมากๆขอบคุณมากค่ะ
เปิดใส่รถบอลบอกเขาบอกให้เปิดกระจกไว้หน่อยใส่รถไว้แล้วเปิดกระจกไว้หน่อย ใส่รถ